ตอนนี้เดินมาด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง มีอะไร ขายมีอะไรกินบ้างนะครับ ร้านน้ำปั่น ส่วนมากเป็น ร้านน้ำปั่นนะครับ แล้วก็ ด้านใน ด้านในก็จะเป็นร้านขายของกินอะไรทั่วไปนะ เดินยาวๆไป ส่วนมากคือเนี่ยของกินจะอยู่ทางนี้ ก็จะมาถ่ายไฟ มาซื้อน้ำปั่นมาเดินเล่นอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้งานดิวาลีคือเอ่อสิบแปดถึงยี่สิบนะที่เขาจะจัดงานแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแบบ เอ่อจะมีอะไรบ้างเพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาวันที่สิบหก สิบหกเป็นวันแรกที่เขาแบบเริ่มมีการแสดงอะไรบ้างเล็กน้อยนะ แต่ปีนี้เหมือนแบบ ไม่ไม่ยังไม่เห็นโต๊ะขายของ อันนี้คือ เฮ้ยน้องแมว อันนี้คือแบบส่วนมากจะเป็นร้านอาหารอินเดียนะอยู่แถวนี้ น้องแมว เดินยาวๆไป เขาบอกว่ามีอยู่ตรงถนนพาหุรัดด้วย นี่บรรยากาศ ร้านขายของกิน ร้านอาหารนะครับส่วนมากจะเป็นร้านอาหารอินเดีย เอ๊ะแต่ปีนี้ปีนี้แปลกปีนี้ไม่มีอันนี้เลยนะ ปีนี้เขาไม่จัดงานเนาะ หรือว่าอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวลองเดินดูก่อน เฮ้ยน้องแมว <laughs> แมว นี่เขาจะมีแบบเป็นร้านอาหารยาวๆไปอย่างนี้นะ มีร้านอาหารอินเดียเยอะแยะ ลองแวะมาได้นะ บรรยากาศ อ่าประมาณนี้แหละทุกคนนี้แบบเดี๋ยวเราเดินยาวๆตรงนู้นนะเดินเล่น นี่ feel แบบ มา เดินเล่น บ้านชาวชุมชนอย่างเงี้ยนะ พลับพลาลอห้า อ๋อนี่เหรอ อ๋อเป็นพระพลา พระพลา โอ้ยมี ไหว้พระตรงนี้ด้วย สาธุ นี่เราเดิน เดินเล่นเนี่ยทุกปีเราว่าแบบเขาจัดยาวมาถึงนี่เลยนะแต่ปีนี้เหมือนไม่มีงานอะไรอะหรือว่ามันเป็นคนละงานแล้วก็น่าจะ น่าจะใช่นะดีวาลี ปีก่อนๆเนี่ยแต่ว่าปีนี้เขาก็จะแบบมีเวทีกลางอยู่ตรงนู้นนะครับเวทีกลางแล้วก็ประดับไฟ เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เป็นแบบงานใหญ่มากนะ นี่คือเราเดินยาวไปนู่นเนี่ย <laughs> จริงๆงานเขามีถึงแค่ตรงนี้สะพานบพิตรพิมุขเนี่ย แต่ว่าเราเดินเกินไป เมื่อกี้เดินไปดู พระพลารอห้านี่เป็นชุมชน นี่
อยู่วัดเลย
โอ้งาม เนี่ยถ้าเป็นฝั่งทางด้านฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นอาหารอินเดียนะครับร้านอาหารอินเดียเยอะมาก แล้วก็ฝั่งทางขวาก็จะเป็นอาหารไทยปกติ ประมาณนี้สวยดี เดี๋ยวจริงๆอ่ะต้องรอรอตอนค่ำๆนะ เนี่ยวัดบพิตรพิมุขอยู่ด้านหลังนะครับ ว่าเราจะยังไม่ได้เข้าได้ไป ไปกินแบบ น้ำน้ำนั้นกินบ่อยมากเลย บรรยากาศ เดี๋ยวต้องรอให้มันมืดก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปกันข้างนอก ไอติมถั่วตัดผักชี ที่แท้จากไต้หวันถ้าใครอยากกินแบบอาหารที่มันถึง ถึงสถานที่จริงๆก็ต้องไปกินอาหารอินเดียอีกฝั่งหนึ่งไง แต่เราต้องมากินน้ำ มากินน้ำชา นั่นแหละ ตอนนี้เราสั่งกาแฟส้มอยู่นะฮะทุกคนเดี๋ยวก็หลังจากที่เราดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยไปเดินกันต่อเนี่ยเขาจะมีแบบหลายอย่างอยู่นะ ของกิน มีแบบว่าเป็น เอ่อผักชีอ่ะ เป็นแบบไอติมผักชีมีแบบว่า เนี่ย เสี่ยวหลงเปาทอดแล้วก็มีแบบร้านน้ำ จริงๆถ้ามาที่นี่ก็กินเป็นชานมไต้หวันแต่ว่าเรากินบ่อยแล้วเรากินกาแฟส้ม เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่มีแบบร้านก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บสะพานหัน คนเยอะอยู่นะ อ๋อมีโจ๊กด้วยมีก๋วยจั๊บด้วย เดี๋ยวเรา ไปหาของกินนี่เป็นร้านน้ำ ฝั่งด้านนู้นเป็นร้านแบบ อินเดียหมดเลยเห็นไหม ด้านนู้นเป็นร้านอาหารอินเดีย ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะ นี่เขามีแบบร้านอาหารนะเนี่ย ร้านน้ำ ร้านน้ำปั่นอะไรเงี้ยนะ ซาลาเปา อุ้ยอาหารตามสั่ง อุ้ยอันนี้น่ากินจังทะเลทอดหอยนางรมทอด มหาสมุทรทอด อ๋อด้านในนี่คือเป็นแบบ เป็นโฮสเทลนะครับ เขาจะเป็นแบบมุมที่คนจะมาถ่ายรูปเยอะๆเฮ้ยอันนี้น่ากิน มีเยอะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราดูก่อนนะทุกคนกินอะไรดีไม่รู้ เนี่ยมันก็จะมีแบบ ร้านของกินเยอะแยะเลย อืม เดี๋ยวเรา เนี่ยมีแบบซาลาเปา มีน้ำ มีเป็นแบบฟิวผัดไทย นี่นี่ส้มตำ เนี่ยปูปลาร้าตำไทยสี่สิบห้าสิบ แต่เรามาคนเดียว มันก็ต้องกินอะไรที่แบบไม่เยอะมาก อ๋อเนี่ย คือ จริงๆถ้าเราเป็นคนแถวนี้นะเราจะเปิดร้านจนถึงค่ำเลยนะเพราะว่าเนี่ยคนตอนค่ำมาเดินมันมีงานด้วย ก็คือแบบสามารถขายของกินจนถึงตอนค่ำได้เลย นี่อาหารตามสั่ง อ๋อจริงๆนั่งกินอาหารตามสั่งแถวนี้ได้อยู่เนาะ ไม่เห็นไหม ข้าวผัด ไปเดินกันต่อ นี่ไง อ๋อนี่เป็นแบบ ข้าวผัด อาหารตามสั่งเหมือนกัน อาหารตามสั่งเยอะเนาะ นี่ก็มี เห็นไหม เนี่ย ร้านน้ำปั่นร้านน้ำปั่นร้านนั้นคนกินมันเป็นแบบเหมือนแบบมีชื่อมีเสียงของเขาอยู่นะร้านน้ำปั่นตรงเนี้ย สวยมันต้องแบบ ค่ำๆเนาะมืดๆอ่ะถ่ายรูปสวยถ่ายวิดีโอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> จริงๆถ่ายวิดีโอมันไม่ค่อยเห็นไงเพราะว่าไฟมันเล็กไงแต่ถ้าถ่ายรูปออกมาแล้วก็ซูมมาสวยมากเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราแบบ ดูก่อนนะว่าอุ้ยตรงนั้นก็มีอันนั้นก็เป็นน้ำน้ำปั่น น้ำปั่นสองฝั่งนี้เป็นน้ำปั่นทั้งคู่นะฮะแล้วร้านอาหารอินเดียข้างในเรากินอาหารอินเดียแล้วก่อนนะ <laughs> มันหวานนะขนมก็หวานแบบหวานมากก็เลย ก็เลยอาจจะไม่ได้กินนะปีนี้มากินแบบอาหารตามสั่งดีกว่า เดี๋ยวลองเดินมาตรงนี้คือเป็นจุดการจัดงานไงนะมีเวทีกลางจริงๆถามว่าเป็นงาน เยอะไหมก็ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ เออนี่ข้าวขาหมู คือจริงๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบอุ้ยถ้าใครคาดหวังว่ามันจะมีงานใหญ่โตอะไรเงี้ยมันอาจจะ ไม่ได้งานใหญ่มากนะทุกคนก็คือ feel เป็นร้านประดับไฟเป็นการประดับไฟเฉยๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีการเต้นเนี่ยเด็กๆก็จะมาเต้นเนี่ย คือตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมานะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโซนอินเดียอีกรอบหนึ่ง นี่กาแฟ เป็นร้านแบบร้านใหญ่ร้านโตเลย โอ้ยเขามีก๋วยจั๊บ เดี๋ยวเดินมาทางฝั่ง มินิอินเดีย นี่เห็นไหมร้านอาหารอินเดียเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าเรามาคนเดียว ก็เลย อาจจะกินเยอะไม่ได้ไง ถ้าเข้าร้านอาหารนี้อาจจะ สั่งเยอะมันก็จะกินไม่หมด นี่เขามีแบบเป็นคำๆอย่างนี้ให้ด้วยนะ อ๋อนี่ไงร้านอยู่ตรงนี้ก็มี โต๊ะเต็ม แต่ร้านนี้ร้านนี้คือ โต๊ะเต็มบ่อย งั้นเดี๋ยวพามาดูมุมนี้มาดูไฟ สวยดีว่าตอนกลางพอตอนกลางคืนมันสวยนะ จริงๆติดไว้อย่างนี้ตลอดเลยก็ได้นะ <laughs> ติดไฟไว้อย่างนี้ตลอดเลยก็ได้นะสวยดี มีสวนบักอุ้ยร้านอาหารคนเต็มเลย นี่ไงเขามีเมนูแบบเยอะแยะเลยทุกคน ประมาณ สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้ คือโซนโซนนี้จะเป็นโซน อาหารอินเดีย ไปหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบ Little เขาบอกว่าเป็น Little India อยู่ตรงนี้เนาะ ในระหว่างเดินไปนะ ก็ให้ดูไฟไปด้วย เนี่ยพอตอนกลางคืนมันสวยนะเดี๋ยวเห็นไหมไฟอ่ะ เห็นบรรยากาศด้านหลังเนี่ยจะร้านอาหารจะร้านอาหารอินเดียจะอยู่ตรงนี้เยอะๆเลย Indian food นี่ยาวไปทางนู้นเลย มีร้านแบบร้านใหญ่ร้านเล็กร้านอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะนะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นอาหารไทย เนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นแบบ เอ่อก๋วยจั๊บมีโจ๊กมีอาหารตามสั่งนะครับมีข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะก็จะเยอะแยะเลย สวยนะทุกคนพอพอมืดมาแล้วสวยเฉยเลยอะ <laughs> คือปกติอะมันจะมีไฟอยู่ด้านล่างก็คือสวยอยู่แล้วแล้วเขาก็ติดไฟด้านบนด้วยนะจริงๆอะนี่ห้อยไฟไว้อย่างนี้ตลอดเลยก็ได้นี่ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ร้านค้าถ้าสมมติว่าจะให้คนมาเยอะขึ้นน่ะร้านค้าต้องเปิดตอนกลางคืนด้วยนะ เพราะว่าเห็นไหมกลางวันน่ะกลางวันเขาเปิดร้านกันแล้วไงพอค่ำมาประมาณ หกห้าโมงหกโมงเย็นร้านค้าปิดหมดแล้วมันจะเหลือแค่ไม่กี่ร้านที่เปิดพอคนมาพอคนมาเดินปุ๊บอันนี้คือถ้าไม่ใช่วันงานนะพอคนมาเดินปุ๊บเนี่ยมันไม่มีร้านอาหารอะไรเปิดไงเขาก็ไม่ค่อยมากันแต่ว่าถ้าสมมติแบบ เปิดร้านเนี่ย คือแต่ละร้านเปิดขายกันถึงประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วก็เปิดไฟให้คนมาถ่ายรูปให้คนมานั่งสังสรรค์เนี่ยตรงโซนนู้นโซนนู้นมีร้านแบบว่า feel แบบร้านบาร์เล็กๆอะไรเงี้ยคนนั่งเต็มเลย เต็มแบบเอียดเลยคือถ้าสมมติว่ามันมีร้านอย่างนั้นเยอะๆอะเชื่อเถอะว่าคนอะมาคลองโอ่งอ่างเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันสวยเห็นไหม มันสวยแล้วมาถ่ายรูปมาดูบรรยากาศมาดูวิวอะไรเงี้ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อยู่แล้วแต่ว่า แค่แบบ ร้านอาหารไม่มีไงเนี่ยพอคนมาคือตอนนี้มันมีงานคนมาเดินเยอะร้านค้าก็เลยเปิดแต่ว่าถ้าแบบวันธรรมดาคนก็ร้านค้าอาจจะลดลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันจะมีร้าน แบบอาหารตามสั่งขายอยู่นะแต่ว่าก็ปิดเยอะไงช่วงค่ำ ประมาณนี้แหละ ไอ้เขามาเล่นแมวไอ้น้องแมว <laughs> น้องแมว เมียว เมียว เมียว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  ปั๊บปั๊บ เอาเดินต่อเนื่อง บรรยากาศดี ไฟสวย เนี่ยจริงๆถ้าแบบเอ่อรณรงค์กันเนาะ ให้มันมีร้านค้ากลางคืนเยอะๆเนี่ยมีร้านค้าถ้าฝั่งนี้ไม่เปิดก็อีกฝั่งนึงก็ได้เปิดร้านทุกร้านอะไรเงี้ยเปิดร้านมีร้านเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยกลางคืนน่ะเชื่อเถอะว่าตลาดกลางคืนที่อื่นก็สู้ที่นี่ไม่ได้ ทำไมถึงสู้ไม่ได้เพราะว่า คนเราชอบน้ำ หรือว่าเราคนเดียวที่ชอบน้ำจริงๆคนเราชอบน้ำอะไรก็ตามที่อยู่ริมน้ำอ่ะคนชอบมานั่งนะถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้อะไรมากมายก็ตามนี่แล้วถ้ามีแบบกิจกรรมพายเรือ สมมติว่าอ่ะไม่มีงานแหละแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์มีตลาดอะไรนี้ก็ได้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือถ้าไม่เปิดทุกวันก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านค้าตั้งแต่แบบสะพานหันยาวไปถึงสะพานประพิตรพิมุขเนี่ยมีตลาดมีขายของมีกิจกรรมทางเรือมีปั่นเรือเป็ดมีพายเรือคายักอะไรเงี้ยคนมาอยู่แล้ว สถานที่มันได้แล้วไงเหลือแค่แบบร้านค้ากับกิจกรรม เดินโอ้ยร้านน้ำปั่น น้ำปั่นเยอะแยะเลย เดินดู นี่คืองานดีวาลีนะแต่ว่าก็ เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม แต่จริงๆก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมี อะไรที่เป็น กิจกรรมเยอะ เหมือนปีนี้เขาจะแบบนิ่งๆอ่ะ จัดไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันคือร้านน้ำ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน พามาเดินเล่น แต่คนคนมาเยอะจริง คือคนมาเยอะจริงแต่ว่า เสียดายปีนี้ไม่มีขายอาหารแบบ เป็นร้านอาหารที่เขามาตั้งบูธอ่ะ ปีก่อนนู้นน่ะเรากินแบบอาหารอินเดียไปเยอะมากเลยทั้งขนมทั้งแบบเบอร์เกอร์มันไม่ใช่เบอร์เกอร์มันเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นอาหารอินเดียกินแบบแบบเยอะมากเราเผ็ดๆทั้งนั้นเลย แต่ปีนี้ไม่มีขายเลยเสียดาย